Love at First Bite พามาที่ครัวริมน้ำวันนี้ พามาทานอาหารกลางวันที่เราสั่งไว้เมื่อเช้า บรรยากาศของครัวริมน้ำสบายๆวันนี้ ดอกไม้ก็สวย <coughs> หลังจากที่เราปั่นกันมาเหน็ดเหนื่อย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เราก็พามาที่ครัวริมน้ำ ร้านอาหารประจำของเราที่นี่ เป็นไงเสือสูงวันนี้หมดแรงข้าวต้มยัง
ยอมแพ้ท่าน นี่ทำไมอยู่ดีมือซ้น
<coughs> ที่ครัวริมน้ำนี่อยู่ติดกับแม่น้ำ ตรงนี้แม่น้ำอะไรอ่ะ แม่น้ำแม่กลองหรือท่าจีน
ท่านี้ดีเดี๋ยวแดดมันไล่
มีใครรู้บ้าง น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีน
ท่าจีนใช่ไหมน้อง เฮ้ยแล้วเราหมวกไปไว้ไหน
บรรยากาศสบายๆวันนี้ พามาเที่ยว ทานอาหารที่ครัวริมน้ำร้านประจำ
เราจะเพิ่มผัดผักหรือเปล่าเราจะกินผัดผักใช่ไหมตอน
ผัดอะไรคะน้าแขนงคะน้า
เอา แขนงกระหล่ำแขนงกระหล่ำมีไหมน้อง
วันนี้มีสมาชิก มานอนกระดิกหาง ที่นี่เป็นบรรยากาศ สบายๆของร้านครัวริมน้ำ Love at First Bite พามา ที่นี่เป็นเจ้าประจำ อาหารเกี่ยวกับปลาสดอร่อย
สั่งแต่น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าไม่เอาแล้วพี่ดิมิตเอาขวดเล็กก็ได้มั้ง
ขอเป็นโค้กขวดเล็ก
ถ้าจะกินก็ขวดเล็กเอาขวดเล็ก เพราะพี่ก็บอกเขาก็ไม่กิน
เอาโค้กขวดเล็กค่ะ
แล้วก็โต๊ะประจำของเราตรงนี้ Love at First Bite วันนี้พามาทานอาหาร ร้านครัวริมน้ำ